สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน รักกันไปนานๆ
ค่ะกลับเข้าสู่รายการนะคะในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะเรามาติดตามภาวะการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้นะคะแล้วก็วันทำการที่เหลือวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้รวมถึงต่อเนื่องไปยังปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันเลยนะคะว่า
ใช่ค่ะ
มุมมองของนักวิเคราะห์เองเป็นอย่างไรบ้างค่ะวันนี้พูดคุยกับทางด้านคุณวิริยาลาภพรหมรัตนะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวิริยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ค่อนข้างซึมๆไปนะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยก็เป็นปกติเลยนะคะ ในช่วงปลายปีแบบนี้ แต่ว่าถ้าไปดูนะคะ สำหรับ เอ่อ ภาพของต้นสัปดาห์ที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย สะท้อนให้เห็นอะไรนะคะ ในช่วงปลายปีบ้าง แล้วก็ต่อเนื่องถึงต้น ต้นปีหน้าค่ะ
สะท้อนให้เห็นว่าตลาดเองเนี่ยยังขาดปัจจัยชี้นำทางบวกนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ยังคงทำให้นักลงทุนเองนี่มีความวิตกกังวลในช่วงของต้นปีหน้าว่าตลาดเองอาจจะมีการพักตัวด้วยการที่อาจจะมีการขายจากกรณีเกี่ยวกับเรื่องของ แอล ที เอฟ ที่จะมีการครบกำหนดนะคะ แต่ก็เลยทำให้ตัวของตลาดเองในระยะนี้เนี่ยนักลงทุนเองมีการที่ปรับปรับลดความเสี่ยงของตัวเองโดยการขาย
ค่ะ
ซึ่งก็จะสังเกตได้วันนี้ตลาดหลังบ่ายสามเนี่ยก็เริ่มมีการขายลงมาจากตลาดที่ติดลบหรือบวกแคบๆเนี่ยก็กลายมาเป็นติดลบ สิบสอง จุด แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายไม่หนาแน่นนักนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเหลืออยู่แค่สองวันทำการ แล้วก็จะเห็นได้ว่าในมูลค่าของการซื้อขายในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะน่าจะใกล้เคียงกับวันนี้หรืออ่อนกว่าวันนี้ด้วยซ้ำค่ะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยฟันฟลอของต่างชาติเพราะว่าวันนี้เนี่ยเอ่อแอบแปลกใจว่าต่างชาติยังคงซื้อสุทธิอยู่แต่ว่าเป็นมูลค่าการซื้อสุทธิเล็กๆนะคะคุณวิริยามองฟันฟลอของต่างชาติยังไงบ้างคะ
แล้ววันนี้ที่เราเห็นนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าฟันโฟของต่างชาติเองเนี่ยอาจจะมีกลับเข้ามาซื้อหรือว่าขายเป็นระยะระยะไปอะค่ะ แต่ในช่วงของระยะนี้วันนี้ถ้าถ้าสังเกตก็จะเห็นว่านักลงทุนต่างประเทศเองยังมีการซื้อประมาณสักเก้าร้อยกว่าล้าน
ค่ะ
ทีนี้ในตัวของการซื้อเนี่ยก็ยังบอกบอกว่าเออหุ้นที่มีการพักตัวไปก็ยังอาจจะมีการ
ค่ะ
cover short ของหุ้นเออแล้วก็มีการซื้อคืนกลับมา แต่ว่าการซื้อคืนก็คงไม่ได้ไม่ได้หนาแน่นนักอะค่ะดังนั้นในระยะนี้เองเนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะที่ต่างต่างฝ่ายต่างก็อาจจะมีการเริ่มเข้าใกล้วันหยุดแต่ว่าไปเริ่มเริ่มดูต้นปีมากกว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์การลงทุนนะคะ สำหรับนักลงทุนที่บอกว่าแหมจะรอวันสุดท้ายเลยของวันทำการนะคะ จะต้อง เอ่อ ให้คำแนะนำว่ายังไงดีคะคุณวิริยา
ค่ะ ถ้าทางด้านเทคนิคของทางด้านของ ไอ เอช บี เนี่ยเขาให้ข้อมูลไว้ในช่วงของตอนเช้าวันนี้นะคะว่าในรอบสัปดาห์นี้เราเหลือทำการแค่สองวัน ทีนี้ถ้าตลาดยืนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุดได้เนี่ยตลาดจะมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เป็นไซด์เวย์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุด แต่ถ้าเกิดหลุดกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เป็นจุดปิดอะค่ะ ตลาดอาจจะมีแนวโน้มของการพักตัวในช่วงของต้นปี แล้วก็อาจจะมีโอกาสของการแกว่งตัวลงไปหาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดอีกรอบนึงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ใครที่ยังพอจะมีเงินสดเหลืออยู่ แนะนำยังไงดีคะ เข้าซื้อในวันพรุ่งนี้ในช่วงที่ราคาปรับลง หรือว่ารอไปเดือนมกราดีกว่าคะ
คือคำแนะนำที่ให้ไว้ในตอนเช้านะคะสำหรับเทคนิคของเราเนี่ยก็ให้ว่าถ้าเกิดตัว
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ให้ถือเงินสดเพิ่มเติมอะค่ะ เพราะว่าเขาไปมองว่าในช่วงของต้นปีเนี่ยจะมีโอกาสของการตั้งรับที่ต่ำกว่าได้ค่ะ
ค่ะ เปิดมาในต้นปีหน้านะคะ มกราคมมองว่าทิศทางตลาดจะเป็นยังไงบ้างคะคุณวิริยาคะ
คือณตอนนี้เองเนี่ยในช่วงของประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงของท้ายสัปดาห์ที่แล้วคาบเกี่ยวเนี่ยกับสัปดาห์นี้เนี่ยนักลงทุนที่ไม่สามารถรับความเสี่ยงได้เริ่มมีการขายถึงเงินสดเพิ่มเติมอะค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าสมมติในช่วงของต้นปีเนี่ยตลาดเองถ้ามีการพักตัวลงไปถ้าไม่ลึกนักนะคะ กลุ่มนี้ก็น่าจะกลับเข้ามาซื้อต่อการลงทุน แต่ถ้าลงไปลึกมากเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีการปิดโพสิชันโดยการซื้อคืนขึ้นมาในช่วงของปีต้นปีหน้าได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเจาะกันไปดูในรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ
อืมค่ะ
กลุ่มอุตสาหกรรมอะไรที่ถือว่าน่าจะเป็นดาวเด่นในช่วงเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามมุมมองของคุณวิริยาคะ
ค่ะ
คือตอนนี้ที่มีดาวเด่นเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่เองอาจจะมองเป็นหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงมาในระดับหนึ่งแล้วก็คาดหมายเกี่ยวกับเรื่องของเงินปันผลด้วยอะค่ะ เพราะว่าในช่วงของตอนเอ่อเราอยู่ประมาณสักตอนนี้เราปิดไตรมาสที่สี่แล้วก็ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าสมมติว่าหุ้นที่มีการเอ่อเอ่อมีลักษณะของการที่คาดว่าจะมี dividend เด่นๆเนี่ยเวลาจะมีการพักตัวไปก็จะน่าจะมีโอกาสของการซื้อคืน ดังนั้นหุ้นในกลุ่มของ ไอ ซี ที ที่มีทางด้านของ dividend ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าสนใจต่อการเริ่มซื้อคืนแล้วค่ะ ทีนี้ใน
ค่ะ
อืม
ช่วงของต้นปีถ้าหุ้นเหล่านี้มีการพักตัวลงไปก็เป็นโอกาสของการตั้งรับอย่างเช่นตัวของ ดี แท็ก แล้วก็อาจจะเป็นตัวของเอ่อของเอ่อ Advance แล้วก็อาจจะต่อเนื่องกับตัวของ InTouch ซึ่งก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆในกลุ่มนี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าไปดูปัจจัยทางต่างประเทศล่ะคะที่น่าจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนหน้ามีอะไรที่นักลงทุนนั้นจะต้องให้ความระมัดระวังไว้ด้วยหรือเปล่านะคะหรือแม้แต่กระทั่งปัจจัยในประเทศเองที่ก็มองๆกันนะคะว่าจะมีการขายตัว
ค่ะ
แอล ที เอฟ ไปในช่วงต้นปีด้วยแล้วก็จะกดดันตัวดัชนีอะค่ะ
เอาเป็นเกณฑ์ภายในประเทศก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
กรณีของ แอล ที เอฟ เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการขายและทำให้ตลาดเองอาจจะมีการพักตัวลงไปเนี่ยเราเป็นการมองว่าเป็นการพักตัวเนี่ยก็เป็นโอกาสของคนที่จะเป็นการพิจารณาตั้งรับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนของประเด็นของทางด้านต่างประเทศเนี่ยก็ถ้ามีพิจารณาโดยกรอบใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะมีในระยะสั้นๆตรงนี้สำหรับวันสองวันนี้ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งของกรีซนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยก็คงจะเป็นทิศทางของทางด้านของประเทศจีนญี่ปุ่นแล้วก็ทางด้านของทางด้านสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะรวมถึง
ค่ะ
อี ยู ในช่วงของประมาณปลายเดือนมกราคมในปีหน้าค่ะ
อืม ยี่สิบสอง
ค่ะ
มกราคมก็จะมีการประชุมนะคะ ธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยนะคะจริงๆแล้วนักลงทุนให้น้ำหนักเรื่องของยุโรปมากน้อยแค่ไหนคะคุณวิริยาคะ
อืม
คือน้ำหนักของยุโรปเองโดยใหญ่ๆเองเนี่ยก็คงจะอยู่ที่ว่าตัวของเอ่อเอ่อตัวของ คิว อี ที่จะมีการประกาศต่อวงเงิน และก็ timing ต่อการเข้าเข้าเอ่อเข้าซื้อนะคะ หรือว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่นักลงทุนติดตามอยู่
ค่ะ
เพราะว่ามีการติดตามประเด็นนี้เนี่ยมาตั้งแต่ประมาณปลายปีนี้อะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีตัวเลขเหล่านี้ค่อนข้างชัดเจนที่ให้เห็นก็ต้องคงต้องสังเกตในช่วงของประมาณปลายเดือนมกราที่จะถึงเนี่ยค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
เอาละค่ะ
<chuckles>
และเข้าใจว่าวันนี้นะคะน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่อีกครั้งกับคุณวิริยาก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคะ อยากให้คุณวิริยาช่วย
ค่ะ
เอ่อ อวยพรหรือว่ามีคติสำคัญในการลงทุนอะไรบ้าง ฝากไว้สำหรับนักลงทุนที่ดูรายการ MoneyBiz อยู่สักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็จะเป็นปีที่ดีที่อีกปีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ของแต่ละท่านเนี่ย ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ย มีความสุขสมปรารถนา การลงทุนก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ และอย่างไรก็ตามเนี่ย เวลาตลาดมีการพักตัวลงไปเนี่ย เราคงต้องใช้สติต่อการลงทุนนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเวลามีการลงทุนแล้วเนี่ย เราคงจะต้องให้ได้วัตถุประสงค์ตามที่เราวางไว้ ถ้าเป็นการลงทุนก็จะต้องเลือกตามปัจจัยพื้นฐาน แต่ถ้าสมมุติเป็นทางเก็งกำไรเนี่ย ก็อาจจะใช้ทางด้านเทคนิค อย่างไรก็ตามนะคะ
อืม
ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนในปีต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะอา
ค่ะ
เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณริยาคะ สำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อา นะคะก็ฝากเอาไว้ค่ะ
คุณวิริยานะคะ ค่ะ จากบริษัท อาร์ เอช บี โอ เอส เค นะคะ ก็ฝากกันเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของให้มีสติในการลงทุนนะคะ
อืม
แล้วนอกจากนั้นเองค่ะ ปัจจัยที่ยังคงจะต้องติดตามนะคะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนต้นปีเองค่ะ ภายในประเทศนะคะ เรื่องของการขายเงินออกจากกองทุน แอล ที เอฟ ที่ครบอายุ อายุเองนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งปัจจัยทางด้านต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือแม้กระทั่งยุโรป แล้วก็เอ่อสหรัฐอเมริการวมถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ประเทศกรีซด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้ก็ยังจบไม่ลงด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วนะคะ แหมมีปัจจัยต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ เกิดขึ้นในปีหน้าต้องติดตามในรายการ MoneyBiz ด้วยแหละค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็จริงๆไปฝากคำถามไว้ได้นะคะ ใน Facebook Fanpage ของ MoneyBiz นะคะ เสิร์ชเข้าไปแล้วก็ฝากคำถามไว้ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ